ใครมีความฝันอยากมีอาชีพซื้อขายของเก่ายกเกลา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 ยกมือขึ้นเฮ้ยคงไม่มีใครอยากเป็นหรอกเนาะเพราะว่าใครอยากจะมายุ่งเกี่ยวกับขยะล่ะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาคล้องเกี่ยวกับอาชีพนี้แต่ท้ายที่สุดจ้าความผกผันของชีวิตครอบครัวก็พาเรามาสู่อาชีพนี้นี่พ่อเราเองพ่อเราเนี่ยโคตรขยันเลยนะก็เริ่มจากทำอาชีพนู่นนี่นั่นมากมายรปภอบต ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติมากมีเกียรติอ๋อมีแต่คนเกียรติเปล่าทรงเกียรติจริงๆแต่ว่าก็ออกมาแล้วจ้าแล้วก็ มาค้าขายของชำจ้าซึ่งได้ขายได้วันละสามร้อยแม่ใครจะไปพอพ่อก็เลยหาอาชีพเสริมขึ้นมาค่ะแต่กระทรวงเกษตรนี่ก็ทำแล้วแต่ก็ขาดทุนยับเยินแต่ท้ายที่สุดก็เลยมองไปเห็นขยะเข้าให้เอามองไปมองมาก็เอาซื้อของเก่านี่แล้วว่าเอานี่แล้วว่าเอาก็ไปก็ไปจะพ่อทั้งทั้งที่ก็ไม่อยากให้พ่อทำเนาะแต่พอทำไปทำมาแล้วนั้นอาชีพนี้สร้างรายได้กับครอบครัวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะมันคืออาชีพที่พ่อเราโคตรภูมิใจเลยนี่พ่อเราเสื้อเหลืองนี่เองนะแล้วก็เป็น พื้นที่ให้กับเด็กๆด้วยเด็กๆบางคนเนี่ยก็เอาของเก่ามาขายหรือว่าบางคนก็จะมาเล่นกันที่กองขยะกันนี่แหละจ้านะคะแล้วเราก็เลยตั้งใจที่จะสร้างเพจโสถิ่มรีไซเคิลนี้มาแล้วก็ ช่องของโสถิ่มรีไซเคิลเพื่อที่จะเป็นช่องให้ความรู้แล้วก็ซื้อขายขยะด้วยฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าโสถิ่มรีไซเคิลจ้า